คุณแม่เลี้ยงลูกอยู่บ้านมาสี่ปีทำไมฝ่าย เอช อาร์ ถึงปล่อยให้คนแบบนี้เข้ามาถึงรอบสัมภาษณ์ได้คุณอยู่บ้านเลี้ยงลูกก็สบายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอจะมาเสียเวลาสัมภาษณ์งานอีกทำไม
ประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาของคุณน่าสนใจดีนะคะ
ลางานไปเลี้ยงลูกตั้งสี่ปียังจะทำอะไรเป็นอีกหรือไง
เราไม่ควรตัดสินใครที่ภายนอกนะคะ ถ้าคุณไม่รับเขา ฉันจะรับเขาเข้าทีมฉันเองค่ะ
สายตาผมเฉียบคมยิ่งกว่าเหยี่ยวมองใครไม่เคยพลาดมีปัญหาขึ้นมาอย่ามาเสียใจภายหลังก็แล้วกัน
ไม่เจอกันนานเลยนะคะ
คุณ จ้า แม่กำลังทำงานอยู่ อยู่โรงเรียนก็อย่าดื้อกับคุณครูล่ะ เดี๋ยวแม่เลิกงานแล้วเดี๋ยวแม่รีบไปรับหนูนะคะ โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องลองนะลูก ไม่ลองนะคนเก่งของแม่
เรื่องแค่นี้ก็ยังทำไม่ได้ไม่รู้จริงๆว่ามาทำอะไรที่นี่กลับบ้านไปเลี้ยงลูกเหมือนเดิมจะดีกว่านะ
โครงการเนี่ยสำคัญมาก คุณเยลลี่ช่วยหาคนที่มีประสบการณ์มารับผิดชอบโครงการนี้หน่อยนะ
นี่ค่ะ
โครงการสำคัญขนาดนี้แต่คุณกลับให้เขารับผิดชอบเนี่ยนะแม่บ้านเก่าอย่างคุณเนยนอกจากเลี้ยงลูกทำงานบ้านแล้วยังจะทำอะไรอย่างอื่นเป็นอีกงั้นเหรอ
คุณเดียไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คุณเนยทำได้แน่นอนค่ะ
ถ้าคุณเยลลี่พูดอย่างนั้นผมก็จะเชื่อใจคุณนะครับ ตอนนี้ก็เลิกประชุมได้แล้วครับ
ผมจะคอยดูแล้วกัน ว่าจะทำได้อย่างที่พูดไหม
ฉันว่าให้คนอื่นทำจะดีกว่านะคะ
คุณทำได้แน่นอนค่ะ
ค่ะคุณฉันกำลังไปค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ
คุณเดียเห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับ โครงการสำคัญขนาดนั้นน่ะกลับให้คนแบบนี้เป็นคนรับผิดชอบ พอบริษัทเลิกงานปุ๊บก็รีบแจ้นออกจากบริษัททันทีเลย
เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้ อีกอย่างอะตอนนี้ก็เวลาเลิกงานแล้ว ถ้าจะกลับอะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ผมขอแค่อย่างเดียวอะ ขอให้มันไม่มีผลกระทบกับงานผมก็พอ
งั้นก็รอดูแล้วกัน ถึงตอนนั้นมาถ้าเซ็นสัญญาไม่ได้คุณเดียก็จะไม่พูดแบบนี้แล้วล่ะครับ
เอ้า คุณเนย ฉันเห็นว่าคุณกลับบ้านไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ ฉันไปรับลูกค่ะ พอกล่อมแกหลับ ฉันก็เลยกลับมาทำงาน
โห โหมงานดึกแบบนี้มากี่วันแล้วคะเนี่ย มันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ
เวลาไม่เคยรอใครนี่คะ ทุกวินาทีมีค่าเสมอ
อย่าหักโหมเกินไปนะคะ หาเวลาพักผ่อนบ้าง
ค่ะ
นอกจากฉันแล้ว ใครก็ตามที่เอาสัญญาไปให้คุณส้มเซ็น ห้ามให้เซ็นโดยเด็ดขาด
ไม่ต้องห่วงโครงการนี้ฉันเป็นคนจัดการให้คุณส้มเอง จะไม่มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นแน่นอน
ฝากด้วย จบเรื่องนี้แล้ว ฉันมีรางวัลให้อย่างงามแน่นอน ดูสิ จะทำยังไง แม้แต่หน้าลูกค้ายังไม่ได้เจอ ฉันจะรอดูว่าคนอย่างเธอ จะเอาลายเซ็นมาได้ยังไง
ฉันซื้อมาฝากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ฉันเห็นงานที่ยื่นเสนอแล้วนะคะ โอเคเลยล่ะค่ะ แบบนี้เรื่องเซ็นสัญญาก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรละ
ขอบคุณนะคะที่เชื่อใจฉัน
ฉันบอกแล้วไงคะว่าคุณทำได้ พรุ่งนี้ก็สู้ๆนะคะ
สู้ๆค่ะ
นี่ก็รอมานานแล้วนะครับ ไหนคุณเนยพนักงานแม่ลูกอ่อนคนนั้น บอกว่าจะพาลูกค้าเข้ามาเซ็นสัญญาที่นี่ไม่ใช่หรอครับ ป่านนี้แล้วทำไมยังไม่มาอีกล่ะ ปล่อยให้เจ้านายมานั่งรอแบบเนี้ยใช้ไม่ได้เลย
คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ โทรไปไม่รับ สงสัยกำลังเดินทางอยู่ค่ะ
ไม่ใช่ว่ากลัวจนหนีไปแล้วหรอกนะครับ โครงการใหญ่ขนาดเนี้ยถ้าปล่อยให้หลุดมือไป บริษัทจะเสียหายขนาดไหน คุณจะรับผิดชอบไหวไหม คุณคงรู้สินะครับ คุณเยลลี่
คุณเนยไม่มีทางหนีแน่นอนค่ะ
ไหนล่ะ คนที่เธอบอกว่าจะพามาเซ็นสัญญาด้วย พามาไม่ได้สินะ งั้นเธอก็เตรียมตัว
คุณส้ม ไม่คิดเลยนะครับว่าคุณจะมาด้วยตัวเองน่ะ
โครงการใหญ่ขนาดนี้ฉันต้องมาด้วยตัวเองอยู่แล้วค่ะ ฉันไม่อยากบริษัทฉันขาดทุนนะคะ
ฉันให้คุณเข้าพบไม่ได้ค่ะ คุณกลับไปเถอะค่ะ
ฉันมาเสนอโครงการคุณส้มเพื่อเซ็นสัญญาค่ะ ฉันมาขอเข้าพบหลายครั้งแล้ว ให้ฉันเข้าไปเถอะนะคะ
<sighs> ทานโทษนะคะ คุณฟังไม่รู้เรื่องเหรอคะ ฉันเป็นผู้จัดการฝ่ายอะฉันบอกว่าเข้าไม่ได้ก็คือเข้าไม่ได้ค่ะ เชิญ
ค่ะ
เอาคุณเนย มาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
คุณส้ม ยังจำฉันได้อยู่เหรอคะ
แหมผลงานปีนั้นของคุณน่ะดังกระฉ่อนไปทั่วใครบ้างล่ะคะจะจำคุณไม่ได้ แล้วอีกอย่างอ่ะคนเก่งแบบคุณอ่ะฉันจะลืมคุณได้ยังไงล่ะคะ อืมแต่ว่าฉันไม่เจอคุณ สามสี่ ปีแล้วนะคะไม่ได้ยินข่าวข่าวคุณเลยอ่ะ คุณหายไปไหนมาล่ะคะ เหมือนจะมีคนในบริษัทของคุณพยายามขัดขวางไม่ให้มีการเซ็นสัญญาครั้งนี้นะคะคุณเดีย ฉันจะเซ็นสัญญาครั้งนี้ก็ต่อเมื่อคุณเนยเป็นคนรับผิดชอบโครงการนี้เท่านั้นค่ะ อ๋อคุณเฮดเผื่อคุณยังไม่รู้ฉันไล่ผู้จัดการฝ่ายคนนั้นออกแล้วนะคะ
คนที่คุณส้มพูดถึงอะ หมายถึงคุณเหรอครับคุณเฮด ควรทำยังไงอะ คงจะรู้ตัวนะครับ เชิญครับ
งั้น เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ คุณเดียคะ งั้นพรุ่งนี้ฉันเชิญคุณไปเซ็นสัญญาที่บริษัทฉันหน่อยนะคะพอดีว่าวันนี้ฉันรีบนะคะก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ได้สิครับ
บริษัทคุณเนี่ยโชคดีจริงๆเลยนะคะได้เพชรเม็ดงามมาร่วมงานด้วยฉันเนี่ยอิจฉาจังเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะเชิญพวกคุณตามสบายเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
มีตรงไหนไม่เข้าใจอ่ะถามฉันได้ตลอดเลยนะ
หมดนี่เลยค่ะ
นี่นะเธอดูตรงนี้อันนี้จะเป็นแผนที่หนึ่ง
การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการให้โอกาส
Hey, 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 Furry, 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 Furry. Did you finish your homework? Um การบ้านเลขเสร็จหรือยัง คณิตไม่ใช่คณะ
อาร์ตทำไมไปถามเฟอร์เขาอย่างนั้นล่ะ อาร์ตต้องถามว่าเฟอร์ก็ทำเป็นหรือเปล่าสิ
Yeah, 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 you're right. I forget it. ว่า for ทำ how to say um ทำไมเป็น <laughs> ทำไมเป็น
เออคือ ฉันทำเสร็จแล้วจ้ะ
อืม พูดช้าจังอืมอืมทำเสร็จแล้วจ้า Listen ทำเสร็จแล้วทำถูกไหม
ฉันละสงสัยจริงๆคนอะไรจะโง่ได้ขนาดนี้อ่ะ อาจารย์สอนแล้วสอนอีกก็ยังไม่เข้าใจ
นี่เนย ทำไมเธอต้องว่าเราแรงขนาดนั้นด้วยล่ะ เราทุกคนถนัดไม่เหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ มีแต่คนโง่เท่านั้นเลยอะที่คิดแบบนี้อะ
เขาชื่อเนยไม่ใช่เนย โง่จริงๆ
เฟอร์เมื่อกี้เธอได้ยินอะไรไหม ฉันเนี่ยได้ทุนไปเรียนต่อโทที่มหาวิทยาลัยชื่อดังอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะเธอได้ยินไหม
ยินดีด้วยนะจ๊ะเนย
ส่วนไอ้ก็ได้ทุนไปเรียนต่อประเทศนอก
โอ้โห ยินดีด้วยนะอาร์ต ฉันเคยได้ยินว่าต้องเก่งมากๆเลยถึงจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศได้
แต่แน่นอนอยู่แล้ว คนอย่างเธอ คนไม่เก่งแบบเธอ อย่าหวังว่าจะได้ไป No way station
แล้วเธอละเฟอร์เรียนจบแล้วไปต่อที่ไหนหรอ
ฉันเรียนไม่เก่งอย่างพวกเธอ ฉันจะไม่เรียนต่อแล้วจ้ะ
ไม่ไม่เรียนแล้วจะทำอะไร
ฉันลาออกไปสมัครงานเป็นเด็กเสิร์ฟจ้ะ เดี๋ยวปิดเทอมก็เริ่มงานแล้ว
เด็กเสิร์ฟ
ฉันว่าก็ดีแล้วล่ะจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาจ่ายค่าเทอมไงรู้ว่าตัวเองเรียนไม่เก่งเนี่ยไปทำงานก็ดีแล้ว น้องอาร์ต
ใช่ right
จ้ะ ฉันคิดว่าทำงานดีกว่า
ก็ต้องดีกว่าแหละถ้าคิดในแง่ดีนะเธอเนี่ยได้ทำงานหาเงินก่อนพวกฉันอีกอะ
เอ้ย ยาแต่ว่า I think ยังไงการเรียนต่อให้มันสูงสูงขึ้นไป มันก็ดีกว่าอยู่แล้วไหมหึ
มันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วอาร์ต ขอให้เธอโชคดีนะเฟอร์
จ้ะ ขอให้พวกเธอสองคนโชคดีเหมือนกันนะจ๊ะ
ไปกันเถอะ
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ อ่าน้อง yeah man เก็บเงินครับอ่าอย่าบิน come on
เดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปเอง ขอผ้ากันเปื้อนด้วย ทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
อ๋อ ไม่แพงนะ Oh gosh! Oh my! Is that you? Uh, Ferrari ใช่ไหม Ferrari?
เออใช่จ้ะ
Oh Jesus Christ! Like a Ferrari, eh? แต่ว่า อืม นานแล้วนะที่ ทำงานเป็นอ่ะเด็กเสิร์ฟ waitress here. Ah, I feel pity you. น่าสงสาร แบบไม่เป็นไร um, we do this way. เราทำกันแบบนี้นะ อืม นี่ ให้เลย ให้เลย no change ไม่ต้องทอน It's tip, you know tip. I okay, I need to go, but แต่ว่า นี่ก็สี่ห้าปีแล้วนะ อืม เหมือนเดิมเลย you're the same ใส่ทำไม ไม่มีเลนส์
คุณเฟอร์ครับ ทำไมคุณเฟอร์ไม่บอกลูกค้าคนเมื่อกี้ไปล่ะครับว่าคุณเฟอร์เป็นเจ้าของร้านนี้อะ
ถ้าฉันบอกไปฉันจะได้ทิปแบบนี้เหรอ เรื่องบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจแล้วหรอกเฮด อ้าวเนย ทำงานที่นี่เหรอ ไม่เจอกันตั้งนานสวยขึ้นเป็นกองเลยนะจ๊ะ
อ๋อ เฟอร์นี่เอง มาทำอะไรหรอ มากู้เงินเหรอ
เปล่าจ้ะฉันมาถอนเงิน
มาถอนเงินเหรอ ถ้าเธอถอนไม่เยอะเนี่ยฉันแนะนำเธอไปกดตู้เอานะ
ห้าแสนบาทกดตู้ได้เหรอจ๊ะ
เธอแน่ใจเหรอว่าเงินในบัญชีของเธอมีถึงห้าแสนอะ
นี่จ้ะ
ทำไมเงินในบัญชีของเธอมีตั้งหลายล้านล่ะ เป็นไปไม่ได้หรอก เธอไปขโมยเงินใค เข้ามา
เออเปล่านะจ๊ะ หลังจากที่ฉันเป็นเด็กเสิร์ฟมาตลอดหลายปี ฉันก็ตัดสินใจเอาเงินเก็บทั้งหมดมาเปิดร้านอาหารปักใต้จ้ะ ตอนนี้มีหลายสาขาแล้วนะจ๊ะ ถ้าวันไหนเนยว่างๆ เนยไปทานอาหารที่ร้านฉันได้นะจ๊ะ อร่อยแรงเลยนี้
เฟอร์ฉันขอโทษเธอนะที่ฉันพูดไม่ดีกับเธออะ
ไม่เป็นไรจ้า เธออาจจะเห็นว่าฉันเรียนไม่เก่ง แล้วก็เลยคิดว่าฉันทำมาหากินอะไรก็ไม่รอด แต่ถึงฉันจะเรียนไม่เก่ง แต่ฉันขยันและอดทนมาตลอด ฉันคิดว่าเราไม่ควรตัดสินอนาคตของคนบางคนโดยผลการเรียนนะจ๊ะ เราทุกคนต่างมีพรสวรรค์และมีโอกาสที่แตกต่างกัน และนั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จนี่จ๊ะ
เธอพูดถูกฉันขอโทษเธอนะสำหรับพฤติกรรมของฉันที่ฉันทำไม่ดีกับเธอทั้งในอดีตและปัจจุบันน่ะฉันไม่ควรไปตัดสินเธอด้วยการศึกษาตอนเนี้ยฉันรู้แล้วล่ะเธอสอนบทเรียนชีวิตที่ในโรงเรียนไม่มีสอนให้ฉัน
เนย ไม่มีคำว่าสายไปสำหรับการเรียนรู้และเติบโตหรอกนะ ฉันเชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จในแบบของเราเองจ้ะ
ฉันขอบใจเธอนะว่าแต่มีให้ฉันยืมสักสามร้อยไหมอะ
ฉันมาถอนเงินจ้ะ ไม่ได้มาให้เธอยืมเงิน
ข้าวฟรีร้านเธอก็ได้ฉันชอบ